เอาแล้ว แป๊ะซะ ยืนยันชัด นิสัยแตงโมกับปมไปฉี่ท้ายเรือ วันนี้ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ที่ศาลาสามวัดปากน้ำ ซอยพิบูลสงครามหนึ่ง ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี กลุ่มเพื่อนและแฟนคลับของนางสาวภัทรธิดา หรือว่าแตงโม ดารานักแสดงสาวที่เสียชีวิตจากการจมน้ำ หลังพลัดตกเรือสปีดโบ๊ท ได้รวมตัวกันทำบุญถวายสังฆทานให้กับการจากไปของนักแสดงสาวครบรอบ สาม ปี โดยมีแป๊ะซะอดีตผู้จัดการของแตงโม และนายอะตอมรวมทั้งฮิปโป เพื่อนสนิทและแฟนคลับส่วนหนึ่งมาร่วมงานบางตา ซึ่งในการทำบุญวันนี้มีการถวายเพลพระจำนวนสี่รูป พร้อมถวายสังฆทานและกรวดน้ำ เพื่อส่งผลบุญกุศลให้กับแตงโมภัทรธิดา อดีตดารานักแสดงสาวที่ล่วงลับ แป๊ะซะอดีตผู้จัดการของแตงโมนั้นได้ให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำตาที่คลอ กล่าวว่า งานทำบุญครบรอบการจากไปของแตงโมในวันนี้ ตนเป็นคนชวนอะตอมและฮิปโปมาร่วมทำบุญกับแตงโม เพราะจะครบรอบสามปีแล้วที่แตงโมได้จากไป จึงอยากจะทำบุญให้เพื่อน เพื่อส่งพลังให้กับแตงโม เพื่อให้ช่วยดลใจให้กับคดีก้าวไปข้างหน้า ที่ตนเลือกวัดแห่งนี้มาทำบุญเพราะว่าใกล้จุดเกิดเหตุที่แตงโมเสียชีวิต ตนไม่เคยเชื่อเรื่องที่แตงโมจะไปฉี่ท้ายเรือที่มีผู้ชายอยู่ในเรือด้วย แม้แตงโมจะมีนิสัยคล้ายผู้ชายก็ตาม แต่ตนก็เชื่อมั่นล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีทางที่แตงโมจะไปทำแบบนี้ ส่วนเรื่องที่ว่าแตงโมถูกหลอกไปลงท้ายเรือหรือไม่นั้น ตนคิดว่าถ้าคนเป็นเพื่อนก็ไม่น่าจะทำแบบนั้นกับเพื่อน และถ้าทำแบบนั้นจริงหลอกเพื่อนได้ เขาไม่น่าจะเป็นเพื่อนใครได้ กับตนครั้งสุดท้ายที่คุยทางแชทกับตนได้ถามกระติกเรื่องคดี แต่เขาไม่ตอบแล้วก็บอกตนว่า มึงอย่าไปดูข่าวมาก หลังจากนั้นตนก็ถูก unfollow ไป ปัจจุบันไม่ได้ติดต่อกันแล้ว เพราะเมื่อแตงโมจากไปตนกับเขาก็ไม่ได้สนิทกันอยู่แล้ว จึงไม่มีอะไรที่ต้องติดต่อกัน ตนอยากถามเขาว่าพาเพื่อนไปตายทั้งคน คืนนั้นเขากลับบ้านไปได้ยังไง ตอนนี้คดีของแตงโมจะมีการกลับมารื้อคดีใหม่อีกครั้ง ตนก็อยากให้มันมีความยุติธรรมเกิดขึ้นกับเพื่อนของตน แป๊ะซะก็ได้กล่าวอีกว่า ในตอนที่เกิดเรื่องนั้นตนอยู่ในเรือนจำ พอทราบข่าวว่าแตงโมจมน้ำหายไปแล้วมาเจอเป็นศพ ความรู้สึกใจในตอนนั้นแทบจะขาดใจ ถ้าตอนนั้นตนยังอยู่กับแตงโมตนเชื่อว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้น ตนเชื่อว่าตนเองดูแลแตงโมได้ดีกว่าและปกป้องแตงโมได้ดีกว่าแน่นอน แตงโมเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตของตน ดีกับตนและก็ครอบครัวของตน ตอนนี้ตนก็ยังเสียใจอยู่และยังคิดว่าทำไมวันนี้พวกตนต้องมาทำบุญให้กับแตงโม ทำไมพวกตนไม่ได้ไปรวมตัวกันกินข้าวกับแตงโมเหมือนเมื่อก่อน ต้องมาทำบุญส่งไปให้เพื่อนแบบนี้ ตนอยากให้แตงโมส่งพลังให้กับคนที่จะช่วยแตงโมตามหาความจริงด้วย อยากให้ทุกเรื่องเป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ใครทำอะไรไว้ตนเชื่อว่าเขาจะได้รับอย่างนั้น กฎแห่งกรรมมันมีจริง คนที่คิดไม่ดีกับเพื่อนตนก็ขอให้ได้รับสิ่งนั้น นายอะตอมได้กล่าวต่อว่า ตั้งแต่เกิดเรื่องตนไม่เคยเจอคนบนเรือเลยสักคนเดียวในงานศพของแตงโม คนที่เป็นเพื่อนกันเพื่อนจมน้ำหายไปแล้วยังหาร่างเพื่อนไม่เจอ เขากลับบ้านไปได้อย่างไร นี่คือการเป็นเพื่อนของพวกเขาหรือ และพวกคุณก็เป็นคนชวนเพื่อนไป เรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับแตงโม เพื่อนทุกคนรักแตงโม ส่วนเรื่องคดีที่ศาลจะมีคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ ตนเคารพในการตัดสินของศาล ตนไม่สามารถคาดเดาได้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ได้แต่รอติดตามเหมือนประชาชนทั้งประเทศ คดีนี้มันส่งผลออกมาจะเป็นอย่างไรก็น้อมรับคำตัดสินของศาล และอยากจะให้เพื่อนตนได้รับความยุติธรรมมากที่สุด ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ